เปิดฉากมานี่คือภาพบนยอดเขาสูงเลยนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งกับสุนัขสีดำตัวใหญ่มาก ยืนมองกลุ่มคนที่อยู่ข้างล่างแบบเงียบๆ บรรยากาศมันดูนิ่งๆนะ แต่สัมผัสได้เลยว่ามันมีความตึงเครียดบางอย่างอยู่
ใช่ครับ แล้วเอ่อจู่ๆสุนัขตัวนั้นก็พูดขึ้นมาเลย
พูดได้ด้วย
ใช่ครับ พูดได้ ถามเจ้านายตัวเองว่าจะให้ผมเปลี่ยนร่างแล้วลงไปจัดการพวกมันเลยไหมครับ
โห แค่เปิดเรื่องมาก็ไม่ธรรมดาแล้ว
ครับ แล้วคำตอบของเจ้านายที่ชื่อหลินเฟิงเนี่ย คือมันบอกอะไรเราเยอะมาก เขาตอบกลับไปนิ่ง ๆ เลยนะว่า ยังไม่ต้องพวกนั้นมันกระจอกเกินไป
โอ้โห คือไม่ได้มองเป็นคู่ต่อสู้ที่เท่าเทียมกันเลยนะคะ เหมือนมองเป็นเป็นของเล่นมากกว่า
แบบนั้นเลยครับ เขามองว่าอยากจะเล่นกับคนกลุ่มนี้สักหน่อย สร้างปัญหาให้ปวดหัวเล่น ๆ แล้วทั้งคู่ก็หายตัวไปจากตรงนั้นเลย
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้าในป่าลึกครั้งนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า การไล่ล่าที่ฝ่ายหนึ่งคิดว่าตัวเองกุมความได้เปรียบทุกอย่างไว้ในมือเนี่ย มันจะพลิกผันไปสู่การเป็นผู้ถูกล่าเสียเองได้ยังไง
มันคือสงครามข้อมูลอย่างแท้จริงเลยครับ ฝ่ายหนึ่งมีกำลังพล มีอาวุธ คิดว่าตัวเองเป็นผู้ล่า แต่อีกฝ่ายเอ่อกลับรู้ทุกการเคลื่อนไหวของศัตรูทั้งหมด มันเลยกลายเป็นการพลิกเกมอย่างสมบูรณ์แบบ
งั้นเรามาดูฝั่งที่คิดว่าเป็นผู้ล่ากันก่อนดีกว่าค่ะ กลุ่มของเจ้าหลง ในเรื่องเล่าว่าพวกเขากำลังแบบเหนื่อยมากหอบเลยจากการตามหามานาน
ใช่ครับ แล้วเจ้าจินที่เป็นลูกพี่ลูกน้องก็เริ่มไม่ไหวแล้ว
เริ่มงอแงแล้ว
ใช่ครับ บอกอยากพัก แต่เจ้าหลงนี่คืออารมณ์ขึ้นเลยตวาดกลับไปทันที
ตรงนี้มันสะท้อนอะไรหลายอย่างในทีมเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ มันคือรอยร้าวในกลุ่มเลย เขาไม่ได้โกรธแค่ว่าตามหาไม่เจอ แต่เขาโทษเจ้าจินว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้สุนัขของเขาตายด้วย
อ๋อใช่ใช่มีเรื่องนั้นอยู่ด้วย ความโกรธของเจ้าหลงนี่คือมันมันลึกกว่าปกติมากเลย
ลึกกว่าเยอะครับ คือในเรื่องปูพื้นมาว่าก่อนหน้าเนี้ยเขาเสียทั้งภรรยา แล้วก็ฐานไปเพราะหลิมเฟิง
โอ้โห
คือสภาพจิตใจเขาตอนนี้มันมันเหมือนคนบ้าคลั่งที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความแค้นอย่างเดียวเลยครับ
นี่ประโยคหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากเลย เขาประกาศกร้าวเลยนะว่า วันนี้ถ้าหาตัวหลินเฟิงไม่เจอจะไม่กลับ
อืม
แต่ก็พูดต่อว่า แต่ฉันจะยังไม่ฆ่ามันหรอก คือมันขัดกันเองอยู่นะคะ เกลียดขนาดนี้แต่กลับไม่ฆ่าทันที มันคืออะไรกันแน่คะ
นี่แหละครับคือหัวใจของความแค้นในตัวเจ้าหลงเลย มันไม่ใช่ความแค้นที่แบบ เอ่อฆ่าให้ตายแล้วจบ
อ๋อ อ
แต่มันเป็นความแค้นที่ต้องการการทรมาน ต้องการให้หลินเฟิงเจ็บปวดแบบเดียวกับที่เขาเจอ การฆ่าทิ้งทันทีเนี่ยมันง่ายไปสำหรับเขา
เหมือนกับว่าความตายมันยังไม่สาแก่ใจ
ถูกต้องครับ เขาต้องการแก้แค้นทางจิตใจ ซึ่งมันทำให้ตัวละครเจ้าหลงดูมีมิติมากกว่าแค่ตัวร้ายทั่วๆไป
แล้วลูกน้องเขาก็ดูจะรู้ทันด้วยนะคะ เหมือนจะมีบอดี้การ์ดคนหนึ่งพยายามเข้ามาเตือนสติ
ใช่ครับ คนนั้นเหมือนเป็นเสียงแห่งเหตุผลคนเดียวในกลุ่มเลย
เขาพยายามจะดึงเจ้านายกลับมา
อืม พยายามบอกว่าหลินเฟิงฉลาดมากนะ การเดินหาแบบสุ่มๆในป่าที่มันกว้างขนาดเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลย
แทบจะเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร
ใช่ครับ แล้วก็เลยเสนอแผนที่มันอ่าดูเข้าท่ากว่า คือให้ล่าสัตว์ไปพลางๆก่อน แล้วก็หาคนไปพลางๆด้วย
ซึ่งเจ้าจินก็รีบเห็นด้วยเลย
แน่นอนครับ อยากพักจะแย่อยู่แล้ว แต่สุดท้ายเจ้าหลงก็ยอมตกลงแบบ ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่
แต่ก็ยังขู่ทิ้งท้ายไว้อีกนะคะว่า ถ้าหาไม่เจอจะฉีกขาถลกหนังก็เลยทีเดียว คือบรรยากาศในทีมคือติดลบสุด
ใช่ครับ และในขณะที่พวกเขากำลังหัวเสียกันอยู่นี่แหละ พวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่าทุกย่างก้าวของตัวเองน่ะถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา
ๆ นี่แหละค่ะ จุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมด ความได้เปรียบที่มองไม่เห็นของหลินเฟิง ซึ่งก็คือสุนัขของเขาเสี่ยวเฮย
ถูกต้องครับ
ในเรื่องเขาใช้คำว่า หมาจากนรกเลยนะคะ อยากให้ช่วยขยายความหน่อยค่ะว่าคำนี้มันคืออะไร มันเป็นแค่สุนัขตัวใหญ่ ๆ ที่ดุร้าย หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นคะ
โอ้โห มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยครับ ในจักรวาลของเรื่องนี้เนี่ยหมาจากนรกไม่ใช่แค่สัตว์ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเหนือธรรมชาติ
อย่างที่เห็นว่ามันพูดได้
ใช่ครับ พูดได้สื่อสารได้ แล้วพอเข้ามาในป่าเนี่ย ร่างกายมันจะกลับสู่ร่างเดิมที่ใหญ่กว่าสิงโตหรือเสืออีกนะ
ว้าว
ทำให้หลินเฟิงใช้ขี่เดินทางได้เร็วมาก แต่นั่นมันแค่เอ่อความสามารถทางกายภาพ พลังที่แท้จริงของมันคือการรับรู้ครับ
การรับรู้
ใช่ครับ มันกว้างไกลและแม่นยำมาก ตราบใดที่เป้าหมายอยู่ในระยะนะ มันก็เหมือนกับหลินเฟิงมีเรดาร์ส่วนตัวที่แบบสมบูรณ์แบบที่สุดเลย
โห แบบนี้ก็เท่ากับว่าเกมไล่ล่านี้มันไม่ยุติธรรมตั้งแต่แรกแล้วสิคะ ฝ่ายหนึ่งเดินหาเหมือนคนตาบอด
แต่อีกฝ่ายมี จี พี เอส ติดตามตัวอยู่ตลอดเวลา
แล้วหลินเฟิงก็ใช้ข้อมูลนี้เต็มที่เลย เขาไม่ได้คิดจะหนี แต่กลับถามเสี่ยวเฮยว่า แถวนี้มีสัตว์ใหญ่อะไรบ้าง เหมือนกำลังจะเริ่มแผนอะไรบางอย่างแล้ว
ถูกต้องครับ เขาเปลี่ยนจากฝ่ายตั้งรับเป็นฝ่ายรุกทันที แล้วฉากที่เสี่ยวเฮยใช้พลังสำรวจพื้นที่นี่คือ น่าสนใจมาก
เป็นยังไงคะ
ในเรื่องบรรยายว่าหลินเฟิงรู้สึกได้ถึงคลื่นพลังงานที่มันแผ่ออกไป แบบเหมือนระลอกคลื่นบนผิวน้ำเลย มันแสดงให้เห็นถึงพลังที่มองไม่เห็น แต่แบบทรงประสิทธิภาพมากๆองมากครับหนึ่งคือทางทิศเหนือมีฝูงหมูป่าอยู่ เจ็ดแปด ตัว
หมูป่า
ใช่ครับ ตัวใหญ่สุดนี่หนักกว่าร้อยกิโลกรัมสองคือทางทิศตะวันตกมีฝูงหมาป่าอยู่ไกลออกไปหน่อย แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นพวกสัตว์เล็ก ๆ ทั่วไป
แต่เหมือนจะมีอีกอย่างหนึ่งที่มันแปลกๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนี่อาจจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในระยะยาวเลย เสี่ยวเฮยบอกว่า มีบางอย่างที่แปลกๆ แวบเข้ามาในหัวแล้วก็หายไป
บางอย่างที่แปลก
ครับ มันคือการบอกใบ้หรือเอ่อการวางปมของเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ มันบอกเราว่าในป่าแห่งนี้ไม่ได้มีแค่หลินเฟิงกับกลุ่มของเจ้าหลง
ๆ อาจจะมีภัยคุกคามที่สามซ่อนตัวอยู่
ใช่ครับ เป็นสิ่งที่แม้แต่พลังของเสี่ยวเฮยก็ยังจับสัมผัสได้แค่ แค่แวบเดียวเท่านั้น
โอ้โห เป็นการสร้างความระทึกที่ได้ผลมากเลยค่ะ แต่ตอนนั้นหลินเฟิงยังไม่ได้สนใจเรื่องนั้น เขากลับไปโฟกัสที่หมูป่าแทน
อืม ใช่ครับ
พอได้ยินว่ามีฝูงหมูป่าอยู่ใกล้ๆ เขาก็ยิ้มออกมาเลยแล้วก็พูดว่า แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับเจ้าหลง แผนของเขาคืออะไรกันแน่คะ
แผนของเขามันฉลาดมากครับ คือการใช้องค์ประกอบที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติให้เป็นประโยชน์
หมายความว่ายังไงคะ
คือเขาไม่ได้จะเข้าไปสู้ตรงๆ ไม่ได้จะใช้พลังวิเศษโจมตี แต่เขาจะใช้ฝูงหมูป่าเป็นอาวุธครับ
ใช้หมูป่าเป็นอาวุธ
ใช่ครับ ใช้สั่งสอนกลุ่มของเจ้าหลง มันเป็นการโจมตีที่แยบยลมากนะ เพราะถ้ามองจากภายนอก มันก็อาจจะดูเหมือนเป็นแค่อุบัติเหตุ หรือความโชคร้ายที่ไปเจอฝูงหมูป่าอาละวาดเข้าพอดี
เป็นการสร้างความโกลาหลโดยที่ตัวเองไม่ต้องเปลืองแรงเลยสักนิด แล้วจังหวะมันก็พอดีมากด้วย ตัดภาพกลับมาที่กลุ่มของเจ้าหลง
อืม
พวกเขาเดินกันมาเป็นชั่วโมง แต่ล่าได้แค่กระต่ายสี่ตัว คือทุกคนกำลังเหนื่อย สิ้นหวัง แล้วก็เสียสมาธิกันสุด
นี่คือสภาวะที่เปราะบางที่สุดครับ พอเจ้าหลงตัดสินใจให้ทุกคนหยุดพักเราเรียกคนมารับของที่ล่าได้เนี่ย มันคือช่วงเวลาที่ทุกคนการ์ดตกมากที่สุด
ๆกำลังนั่งพักผ่อนหย่อนใจไม่ได้ระวังตัวอะไรเลย
ใช่ครับ แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นมา
ออดออดอูดอูดตอนแรกก็ยังงงๆกันอยู่ แต่บอดี้การ์ดคนเดิมก็ตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นเสียงหมูป่า
แค่คำว่าหมูป่าคำเดียวนะ บรรยากาศเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนไปเลยค่ะ จากที่เหนื่อยๆท้อๆกันอยู่ กลายเป็นความตื่นเต้นขึ้นมาทันที
มันคือจิตวิทยาของนักล่าครับ ความเหนื่อยล้าทั้งหมดเอ่อมันหายไปทันทีเมื่อเจอเหยื่อที่หมายตา โดยเฉพาะเหยื่อขนาดใหญ่
พวกเขามองเห็นโอกาสไม่ได้มองเห็นอันตรายเลย
ไม่เลยครับ ความโลภและความตื่นเต้นมันบดบังทุกอย่างไปหมดแล้ว พวกเขาเตรียมตัวเป็นผู้ล่าอีกครั้ง
โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นผู้ถูกล่าในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า
อืม
ทุกคนเตรียมพร้อม เสียงพุ่มไม้เริ่มสั่นไหว เสียงขู่คำรามดังขึ้นเรื่อยๆ
แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ค่ะ
โครม จู่ๆก็มีหมูป่าตัวเล็กตัวหนึ่งลอยออกมาจากพุ่มไม้เลยครับ
ลอยออกมาเลยเหรอคะ เหมือนโดนเหวี่ยงออกมา
เหมือนถูกใครบางคนจับเหวี่ยงออกมาเลย แล้วก็ตกลงมากรีดร้องอยู่ตรงหน้าภูเขา
นี่คือการเปิดฉากของหลินเฟิง
ใช่ครับ เป็นการเปิดฉากที่สมบูรณ์แบบมาก เขาไม่ได้ปล่อยให้หมูป่าทั้งฝูงวิ่งกรูเข้ามา แต่เขาโยนเหยื่อล่อออกมาก่อนหนึ่งตัว
เพื่อดึงความสนใจแล้วก็สร้างความสับสน
ถูกต้องครับ การปรากฏตัวของหมูป่าตัวนั้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณเริ่มต้นของเออบทเรียนที่หลินเฟิงเตรียมไว้ให้
จากที่กำลังจะล่ากลายเป็นเป้าหมายของการโจมตีที่ไม่ทันตั้งตัว สถานการณ์พลิกกลับตาลปัตรอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ แล้วเรื่องก็จบลงตรงนี้ ทิ้งให้เราอยากรู้ต่อเลยว่ากลุ่มของเจ้าหลงจะทำยังไงต่อ
ใช่ครับ มันเป็นตอนที่แสดงให้เห็นแก่นของเรื่องราวได้ชัดเจนมากนะ คือการต่อสู้กันด้วยข้อมูลแล้วก็สติปัญญา ฝ่ายของเจ้าหลงนี่คือ แพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มสู้เลยซ้ำ เพราะเขาเดินเข้ามาในสนามรบของหลินเฟิง โดยที่ไม่รู้ตัวเลย
แต่สิ่งที่ที่ฉันยังคงคิดถึงอยู่ก็คือปมที่ทิ้งไว้นั่นแหละค่ะ ไอ้บางอย่างที่แปลกๆที่เสี่ยวเหยสัมผัสได้
นั่นแหละครับ จุดที่น่าคิดต่อมากที่สุด การโจมตีของหมูป่าครั้งนี้อาจจะเป็นแค่เอ่อปัญหาเล็กๆ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในป่าลึกแห่งนี้จริง ๆ ก็ได้
เป็นไปได้ว่าภัยคุกคามที่แท้จริงอาจจะยังไม่ปรากฏตัวด้วยซ้ำ ถือการเจาะลึกการวางหมากที่ซับซ้อนและจิตวิทยาของตัวละครที่น่าติดตามมากเลยค่ะ
ครับผม
หากชื่นชอบการวิเคราะห์เรื่องราวในลักษณะนี้ เพื่อมองหาความหมายที่ซ่อนอยู่และทำความเข้าใจการกระทำของตัวละครไปพร้อม ๆ กัน อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการพูดคุยในครั้งต่อไปของเราค่ะ